รู้ไหมว่าผู้สูงอายุที่เสียชีวิตด้วยโรคปอดอักเสบมีสูงถึง 50% ในผู้สูงอายุนะคะที่มีภูมิคุ้มกันต่ำจะมีโอกาสติดเชื้อที่รุนแรงมากกว่าคนทั่วๆไปนะคะพอเวลาเราติดเชื้อในปอดเรียบร้อยแล้วมันอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดและสามารถทำให้เราติดเชื้อหรือหัวใจล้มเหลวได้ง่ายนะคะฉะนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยสูงอายุของเราเนี่ยเสียชีวิตจากการติดเชื้อในปอดนะคะแนะนำให้ฉีดวัคซีนนะคะป้องกันปอดอักเสบนะคะโดยมีด้วยกัน2แบบนะคะแบบแรกก็คือเริ่มต้นด้วย15สายพันธุ์ก่อนนะคะหลังจากนั้นก็คือแบบที่2ก็คือจะเป็น23สายพันธุ์ที่สามารถป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ด้วยค่ะที่บ้านใครมีผู้สูงอายุตั้งแต่50ปีเป็นต้นไปนะคะหรือคนที่ไม่สบายด้วยโรคเบาหวานหรือโรคหัวใจแนะนำให้พากันมาฉีดวัคซีนนะคะที่ Jab and Go ค่ะ